สารพัดเพื่อน
เรื่อง
มีอีกไหม
กระโดดอย่าลืม
keyword ที่ฮิปโปบอกหนูนั่นคือกระโดด เรื่องมันเป็นยังไงแม่
สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะไปแถวเป็นย่านละกันแถวนั้นจะมีท่าน้ำอยู่แถววัดแก้วฟ้าจุฬามณีจะมีซอยเข้าไปเป็นท่าน้ำแล้วซอยนั้นจะมีตึกหนึ่งเป็นตึกร้างรุ่นเพื่อนเนี่ยมีเพื่อนผู้ชายอยู่ที่นั่น
อืม
แล้วหล่อ แล้วนางสืบมาแล้วว่าแก๊งคือแก๊งแว้นมอไซค์
เออ
จังหวะวันนั้น ซื้อเบียร์ไปไม่ได้ผล เพราะอะไรรู้ไหม ผู้ชายชอบความสั่นระเหยสั่นระเหยกระเทยวิ่งไปซื้อถุงพร้อมทินเนอร์มาหนึ่งพันหนึ่ง นี่ทินเนอร์อ่ะหนึ่งกระปุกอ่ะหลังจากนั้นหล่อแค่ไหนก็ได้หมด แต่ประเด็นคือจินตนาการของการดมกาวของผู้ชายเขาบอกให้เราอ่ะทำท่าแบบอย่างเงี้ย
เออ ก้มโค้ง
โค้งๆอ่ะแล้วก็เอามือจับเข่าแล้วก้มมาไว้ก้มหัว
เราทำตามที่เขาบีบ
ด้านหน้าเป็นไรด้านหน้าเป็นไรบอกเขาด้วย
เราอ่ะไม่ได้คิดอะไรเราไม่ได้คิดอะไร
ด้านหน้าเป็นไรด้านหน้าเป็นไร
กองขี้หมากองขี้หมา เก็ตปะ ข้างหน้าเป็นกองขี้แห้งมันก็อ่ะเราทำงี้อยู่มันก็หันไปข้างหลังถามเธอทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเธอรอดูนะท่าพิเศษท่าพิเศษ
ใช้คำว่าเธอรออยู่นะ
ท่าพิเศษสำหรับเธอคนเดียว
เออ
อ่ะกูรอพอมาถึงปุ๊บมันวิ่งมากระแทกหัวฉันหน้าฉันขมำไปขี้หมาแห้ง หน้าเหม็นขี้มาก แล้วเข้าใจ feel ป้าหน้าฉันติดขี้หน้าฉันติดขี้อ่ะ ฉันอายคนมาก พอฉันจับได้ว่ามันเป็นขี้อ่ะมันเป็นขี้กึ่งแห้งกึ่งเปียกอ่ะฉันรู้แล้วขี้หมา
พูดเล่น
ไม่โดนด้วยค่ากาวก็เสีย
เออ
แล้วแม่ไม่ตกใจเหรอตอนที่แบบว่ามันหายไปจังหวะที่มันไปตั้งวิ่งอ่ะแม่ไม่ตกใจเหรอมันหายไปไหนวะ
ไม่เราก็เธอแหมใครจะคิดล่ะเรื่องไม่คาดคิดใครมันจะคิดว่ามันจะทำได้หรือแบบนั้น
ท่าพิเศษ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
น่ะ จริงฉันวิ่งกรีดไปที่ท่าน้ำเลยโดยที่ไม่มีใครรอฉันวิ่งแล้วฉันก็กรีดแล้วเพื่อนบอกมึงทำอะไรเสร็จแล้วหรอมึงเสร็จไวมากเลยอ่ะมึงอย่าเพิ่งพูดจะอ้วกเลยละ
ที่
ไปวิ่งไปท่าน้ำเราวิทน้ำตักเอาน้ำล้าง
โอ้ย
อุ้ยประสบการณ์เป็นไง
ชีวิตก็เทยอ่ะเข้าใจ feel ปะ
นี่ แต่เสี่ยงตายเขาก็มีนะเขาเคยนะแต่ผู้ชายเข้าใจผิดถึงว่านางอะคอหลุด
keyword เธอคอหลุด
สมัยก่อนจิกผู้ชายแถว RCA แล้วก็เธอจะมีผมทรงเดียวกันหมดเลยคือความเด็กเรียนปวชผมข้างหน้าจะยาวที่เหลือไม่มีเอาวิกแสกกลางมาแล้วเอาผมข้างหน้าแปะ
อ๋ออันนี้คือ สภาพอะคือสภาพเป็นนางหัวเกลียน
แล้วที่หัวเกรียนก็ทำงี้ไง
ใช่แล้วเรา จะมีผมแค่ข้างหน้าเอาไว้ยาวๆใช่ปะ
อย่างนี้
เราก็ผมข้างหน้าเนี่ยแปะไปข้างบน
ตลบขึ้นไปข้างบน
แล้วกิ๊บดำติดเป็นสามเหลี่ยม
ทรงเดียวกัน
จังหวะรถกลางแข่งกันมาก็เธอก็เป็นอารมณ์แบบมิสมอเตอร์โชว์
ว่าแต่อียูโน
ยืน ใช่ ดิฟรถก็แข่งกันอย่างเร็วจ้า
เออเออ
สรุปรถลื่นทรายจ้าลื่นทรายจ้าหมุนตลบตลบตลบชนกระเทยจ้า ชนชั้นกับเพื่อนอีกคนนึงรถเป็นรถยี่ห้อจากัวหัวมันจะเป็นเสือ
หนุ่มนะ
และอีตรงหัวจากัวไปเกี่ยววิกฉันเรียบร้อย เข้าใจปะ ผมมันก็ได้อยู่ตรงจากัว
มันติดอยู่อย่างนั้น
ตอนนั้นหลังชนเสร็จคนขับไม่กล้าลงจากรถ
ร้องไห้
พอเข้าใจว่าศีรษะน่าจะติดอยู่ที่ตรงจากัว
ติดอยู่ในจากัว
คือตอนนั้นน่ะคนกรี๊ดกันหมดทุกคนคิดว่าหัวหลุดแล้วแน่นอน
คือผีหัวขาด
พอหลังจากทุกคนมองหาคนว่าแล้วคนไหนตายวะ มองหาคนตายไม่เจอ กระเทยที่โดนชนไปอ่ะคนหนึ่งผมหัววิกหลุดอีคนวิกหลุดกับเพื่อนฉันฉันวิกไม่หลุดฉันอยู่กับหัวฉันคิดในใจมากขอบคุณพระเจ้าที่ที่บ้านมีวิกมีกิฟต์ติดตัว เพราะว่าฉันน่าจะติดท้ายทอยติดซ้ายติดขวาแต่เพื่อนฉันเขาเป็นอารมณ์แบ๊วติดสองตัวจบก็จบพอถึงเวลาคนขับไม่กล้าลงจากรถเยี่ยวแตกก็คือคนขับมันกลัวมันคิดว่าไม่งั้นมันขับรถชนมันตาย
ใช่มันคิดว่าคือหัวคนทั้งหัว
สรุปเพื่อนมันลงมาดูสรุปมันก็ลองจับไปลองจับดูว่าใช่หัวคนหรือเปล่าสรุปมันเป็นวิก
hairpiece
เธอเข้าใจ feel ใช่ไหมว่าผมมันอยู่ตรงหัวจากัว
ใช่แล้วคนมองไปมันจะเห็นแค่เป็นเนินๆของผมอะแล้วก็คิดว่าไอ้ส่วนหัวมันก็คือแด่วอยู่บนหน้าแต่แต่งงงอะ
ใช่คนก็คิดว่าหัวมันอยู่ตรงนั้นแน่ๆไม่มีจ้าไม่มีใครตายจากเหตุการณ์นั้น
เออ วิกะเทย
วิกกระเทยเท่านั้นแหละที่ทำได้
และนอกจากเดือนที่พี่แอนนาชอบกินแล้วเขาเคยพลาด กินเด็กสติไม่ดี
ก็คือแม่ให้ใจเขา
ไปจิกตรงซอยเรวดีจังหวัดนนท์ ตอนนั้นซอยเรวดีกลางซอย
เออ
จะมีโรงลิเกมาตั้งปักหลักเล่นประมาณครึ่งเดือนคือเราอ่ะเดินจิกผู้ชายในซอยเรวดีแล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งหล่อมากเขายิ้มตลอดและยิ้มเงี้ย
อย่างนี้
เหมือนมีใจ
อยากกินน่ารัก
เข้าใจ feel น้องปะ
เข้าใจฟิวน้อง
น้องอ่ะคือน้องไม่สบาย
น้องยิ้ม
เราเข้าใจว่ากระเทยก็เข้าใจว่าผู้ชายยิ้มให้ท่า
อ๋อ
ก็เดินไปแล้วหลกหูพาไปหลกหูหลังโรงลิเก
พี่แอนนาไงตอนนี้โกกอยู่
เก๋าโอ้โห
แล้วเราอ่ะ เจออะไรรู้ป่ะ น้ำอะไรมันหยดใส่แก้ม ให้ทายน้ำอะไร
น้ำลายน้ำลายน้ำลาย
แล้วตอนแรกไม่รู้ความจริง
แล้วน้ำลายน้องไหลอ่ะแล้วเราหันไปน้องว่าเธอโอเคไหมอ๋อ
แม่แต่ระหว่างนั้นนะแม่รู้แล้วใช่ไหมว่าน้องก็คือแบบ
ไม่
ยังไม่รู้ออกคิดว่าผู้ชายเสียว
ตอนแรกไม่แน่ใจ
เออเออเออ
ลองชวนคุยเป็นประโยคดู น้องตอบไม่ได้ รู้ละต้องพาน้องกลับบ้านต้องพาน้องกลับบ้าน
อ๋อนี่ไงต้นฉบับพาน้องกลับ
น้องกลับบ้าน
เลยรีบจูงน้องมาน้องมาเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน ขอโทษนะอย่าเล่าให้ฟังนะพี่อายคน หลังจากนั้นคืออะไรรู้ปะระหว่างทางเพื่อนได้ใครรู้ปะ อาบังขายถั่วอาบังขายถั่ว อาบังขายถั่ว จังหวะอาบังหล่อหน้าคมหล่อเป๊ะ
เออ
อาบังฝากถั่วดิฉันไว้แอบแดกถั่วและหมดแอบแดกถั่วและหมด มันจะมีถั่วและนะเป็นถั่วและที่เป็นเขียวๆถั่วและเขาจะใส่ถุง
ปากอ้า ลันเตาแม่
ถั่วและเขาจะใส่ถุงเก็บไว้แล้วถั่วที่เหลือมันจะอยู่ในตารางถั่วที่เหลือเราก็แดกอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยเราก็กะว่าเขาคงไม่รู้หายไปอย่างละนิด
นี่
แต่ถั่วและเราบังเอิญแดกแล้วมันอร่อยมันก็เลยพร่องไปเหลือแค่เศษถุงกระเทยแดกเสร็จทิ้งเปลือกแถวนั้น
อืม
อาบังมาบังอาละวาดจ้า
คุณกินของผมได้ยังไง
คือเราก็บอกว่าเธออ่ะให้เราทำให้เธอเนี่ยมันเป็นค่าตัวเธอต้องจ่ายค่าตัวเราปกติอ่ะต้องจ่ายเป็นเงิน300แต่เนี่ยเรากินถั่วไปแค่50
จ่ายแบบว่า
บาท
ถือว่าคุ้มถ้าได้คุ้ม
แต่อาบังก็โวยวายบอกว่าต้องจ่ายค่าถั่วไป50ตอนหลังอายคนคนเริ่มมุงก็เลยต้องจ่าย50
อ๋อแล้วเสียงเริ่มดังเหรอ
เสียงเริ่มดังคนเริ่มเดินออกมาดู
ว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่าถามนะว่ากินแถวไหนสุมทุมพุ่มไม้พุ่มไม้ เข้าใจใช่ไหม
แล้วยายเนี่ยเขามีอะไรบ้างไหมแบบนั้นเขาดูเป็นใส่ตะโลเขาดูอ่อนเยาว์
อ่ะเล่ามั่งอีนี้กูได้เล่าไปเยอะละ เริ่มกูจะหมดเทปละ
<laughs>
ก็เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่าอะไรดีฉันเป็นคนชอบไปนวดเคยอยู่ครั้งหนึ่งคนนี้หล่อแบบ ระดับพระเอกเลย
พระเอกอีกแล้วกูเหนื่อย เนี่ยกระเทยเล่าชอบผ่านร้าน
เอ
ไม่ต้องหารเพราะเราจ่ายไงอ่ะเราก็จ่ายไปแต่เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ครับช่วยผมหน่อยครับผมไม่แข็ง
อ ว้ายน่ารักแล้วเราปฏิบัติให้ไหม
ไม่ปฏิบัติฉันบอกว่าขอเงินเดือน 1,000 บาทแล้วฉันเอาไปส่งที่เดิมแล้วฉันไปซื้อคนใหม่
โอ้ยเสียดายของ
ก็จะได้ของเราต้องทำ
อะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อนฉันวนนี่วนแถววงวนแถวนั้นน่ะฉันก็เคยเจอ
เนาะ
อืม
ผู้ชายมิฟูทำงานหลายรอบ
แล้วแม่
ทำไง
ก็ฉันก็เย่ซะสิฉันก็เย่ซะสิ
ทำไง
ฉันก็เย่ซะสิ
สมัยก่อนเพื่อนๆฉันเขาชอบไปเที่ยวงานวัดนี้นะ
เออ
ก็จะเป็นงานลำวงย้อนยุคก็จะถือถุงเบียร์กันไป
เออ เออ
ก็กินกินปุ๊บก่อสร้างมันเยอะเนาะก็เล่นก็จิกกันได้กระเทยเพื่อนนายก็เลยนายกันว่าเนี่ยพี่ปนนั่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะเดินตรงนี้ตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้ได้ผู้ชาย รอดูเลยอ่ะเสร็จขณะที่เขากำลังปฏิบัติภารกิจ ป้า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 ผู้ชายอยู่ดีก็หยุดเพื่อนถามอ้าวทำไมเธอหยุดอะไรนางก็ปาดตรงมาแล้วเธอนี่อะไรอ่ะ ครีม <laughs> ครีมพอครีมก็ทำกันต่อป้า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 เหมือนมันไหลมาเยอะขึ้น
เออเออ
เธอนี่อะไรอ่ะ ครีมก็บอกว่าครีมไงมันครีมอะเข้าใจไหมนี่เริ่มโมโห
เออเออ
สักพักมาอีกป้าป้าเหมือนไหลเยอะขึ้น
ปั๊บปั๊บ เออ
เธอนี่มันอะไรอ่ะขี้ขี้ไอ้เหี้ยขี้เข้าใจไหม
เนี่ยกระเทยต้องทำกันบ้านก่อน
มันต้องมีทำการบ้านนี่
อย่าไปอย่านี่อันนี้ขึ้นให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ
มันมีแค่คนเดียวในโลกนะคนอื่นไม่โดน
ไม่โดน
เดี๋ยวผู้ชายดูรายการเดี๋ยวฝังใจ
เออเดี๋ยวฝังใจอ่ะไม่แค่คนเดียวคนเดียว
นี่ นอกจากเรื่องเพศนะทั้งสองคนนะเรากับพี่แอนนาเคยเรื่องประสบการณ์ลี้ลับก็เยอะ
อืม
อ่ะอย่างเรื่องผีที่ฉันเคยเจอกันอะเจอคู่
แล้วเป็นสายมูสายอะไรกันขนาดเนี้ย
ไม่เจอหรอกจริงๆ
เอาหรอก็เธอ
อ่ะตอนไหนกันอ่ะ
คิดย้อนกลับไปส่วนใหญ่อะไรหรือปะ
ปรุงแต่งเหรอ
อะไร
ปรุงแต่ง
ว้าย
อ่ะแล้วเธอจำได้ไหมที่เราเล่นละครเวทีแล้วเราเจอกันข้างหลังโรงละคร
อันนั้นเป็นเรื่องผีเรื่องวิญญาณนะอันก็ยังยอมรับว่ามันมีจริง
อ่ะเดี๋ยวบอกไม่มีบอกว่าหารสองหารสาม
บางอย่างมันก็มีบางอย่างมันก็ไม่ใช่ไง
หรอ
ถ้าไม่ได้จ้าเอ๋เลยคือไม่เชื่อ
แล้วลงละครหลังลงละครนี่คือยังไง
คือพวกเราเรียนละครเวทีกันเนาะมันก็จะมีละครเรื่องหนึ่งเล่นคู่กับพี่แอนนาก็นั่งแต่งหน้ากันอยู่ด้านหลังอยู่ดีๆพี่แอนนาเขาก็ทักมาว่าเธอเขาไม่ยิ้มให้ฉันน่ะอยู่หลังกระจก แล้วเหมือนนางเหมือนไม่แน่ใจนางก็ปิดแล้วบอกนางก็มากอดบอกเธอทำไงดีบอกแม่ไม่มีหรอกมั้งพอนางเปิดมาอีกทีก็ยืนยิ้มอยู่หลังเนี่ย
อันนี้เล่าก่อนเราอ่ะเข้าใจว่าเป็นชะนีปกติแต่ชะนีปกติมันมายิ้มมันมายิ้มอย่างนั้นวะมันยิ้มนานจังเข้าใจ
ต้องเป็นฟิล อืม อืม
feel ปะเวลาเจอผีนะมันจะน่ากลัวตอนไหนรู้ปะมารู้ตอนหลังว่าเนี่ยผี
อืม
เข้าใจ feel ปะ
มันจะรู้สึก
เปิดกระจกแล้วก็แบบเหมือนชะนียิ้มให้อ่ะเราก็นึกว่าอ๋อมีคนเป็น
น้องอย่างเงี้ย
คงญาติคงพ่อแม่ใครมาให้กำลังใจ
พอหน้างานตรงนั้นวินาทีนั้นมันก็แบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยถูกไห่ม
ใช เป็นชะนีผมยาวๆแล้วยิ้มให้แล้วทาปากแดงแล้วคิดในใจว่าอ๋อคงเป็นญาติใครมาให้กำลังใจลูกหลาน
แล้วไม่ได้เผยคนเดียวด้วยเอาฮิปโปลากมาให้รู้ด้วย
มาอยู่ตรงนี้เลยนั่งกินแต่งหน้าด้วยกันอยู่
เออ แต่ก็เล่าก่อนเล่าไว้ก่อนเผื่อแบบเผื่อมันไม่แน่ไงพอตอนหลังมาผู้ปกครองเด็กคนไหนไม่แน่ไม่เห็นมีเลย
เออ
ก็มองหาก็เดินหารอบงานก็ไม่เจอ
แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ใช่คน
รู้ ตอนเก็บลงละคร
อ๋อเจอทุกคนจ้ะหน้าตาแบบเดียวกันหมดเลยทุกคน
เจอทุกคน ใช่มานั่งห้อยขาข้างบนมาก
ว้าย ว้าย เติมนิดนึง
ว่า ทำไม
ตอนไปสวิตคนก็ถามเยอะนะได้เงิน
ตอนที่แม่ไปทำงานอ่ะ
เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่เราเคยมีอยู่ครั้งนึงเราชอบนายแบบคนหนึ่งมากเราไปเจอที่ผับ เราเปเลย เราหล่อมาก เราคิดดูเราล่อแล้วอะไรแล้วคือก็ไม่ให้เรากิน
ทำยังไง
เราก็ฝากเงินเข้ามาเลยให้เลยจบ
แล้วเขาว่าไง
ใกล้กินเลยใกล้กินเลย
อุ๊ยอุ๊ย
จะบอกว่ามุกเนี้ย แอลกอฮอล์เงินและนางนกต่อมันใช้ได้ทั่วโลกนะเพราะเราลองใช้มาหลายประเทศด้วยตอนนี้มีตังนะ
เออ
ใครจะหลอกเข้ามาเลยพร้อมโดนแต่อย่ามาในแบบขอตังเลยนะ
ให้มาแบบ
เออ
แก
มีชั้นเชิงถูกไหม
ล้งมีใจให้กระเทยได้โง่หน่อยนึง
เออ
เข้าใจเปล่า
เออให้มันรู้
เวลามาหากระเทยขอตังโดยตรงส่วนใหญ่กระเทยบายบอด
เออ
แต่มาหลอกว่ามีใจหน่อยนึงก็ยังดี
โอ้โหก็ทำมันรักหัวปักหัวจิตหัวใจเลย
ที่เหลือเนี่ยบทละครเดี๋ยวเราทำเอง
เอ อเดี๋ยวเราคิดปรุงแต่งได้เยอะ
เธอต้องมาด้วยแบบบทบาทที่ว่าฉันรักเธอสุดหัวใจแต่แล้วสุดท้ายกระเทยจะสวมบทอะไรหรือเปล่าสุดแต่ใจจะไขว่คว้า หล่อนอยากได้อะไรคว้าไปเลยในห้องเนี้ย
เออ
เธอหยิบไปฉันก็ทำเป็นแกล้งตกใจแป๊บหนึ่งแล้วฉันจะไม่แจ้งความ
ไม่รู้ไม่เอาไปเลยเออ
ขอให้เธอแกล้งรักฉันหน่อย
เออ
แต่ถ้าเธอเยฉันอย่างเดียวเธอไม่ได้รักโดนจับนะจ๊ะ
โดนจับได้ค่ะโดนมีสิทธิ์
เพราะว่า
ไม่ก็เธอจะแจ้งความไงแต่ถ้าผู้ชายบอกแกล้งรักแกล้งเลิกแล้วแบบเอาเวลาขโมยหยิบเดี๋ยวปุ๊บเราทำเพราะบ้านเราเดือดร้อนกระเทยให้เพิ่มเธอเชื่อไหมฉันเคยมีเมียอยู่คนหนึ่ง
จะขโมยของ เออ
ตอนหลังอ่ะ
น้ำมันเบื่อแล้ว น้ำมันเบื่อแล้ว
ฉันมีเมียใช่ไหมคนนี้ฉันคบหลายเดือนมาก
เมียคือเมียเก้งหรือว่าเมียนางชะนี
เมียแกล้ง
เมียเก้ง
แล้วประเด็นคือ
ยังไง
วันนั้นฉันทำนมแล้วแล้วฉันผมยาวแล้วเคยดูละครบ้าเวลาหยิบเครื่องสำอางชิ้นเดียวกันอะ แล้วฉันไปหยิบดินสอเขียนคิ้วเบอร์เดียวกันแล้วหันไปสบตากัน
5 4 3 2อุ๊ยคุณดรุณี
นางตกใจสุดชีวิต
คือถึงว่าภาพลักษณ์เราจะเปลี่ยนไปแต่ว่าหัวใจเดิมมันเข้ามาในตาเลยอ่ะ
ไม่เบ้าเราเบ้าเดิมตอนนั้นยังไม่มีตังค์ศัลยกรรมแต่ผมเราทำแล้ว
เออ
ผมต่อแล้วนมมีแล้ว
สวยแล้วอะไรแล้ว
มันหน้าน้ำตามันคอเลยอ่ะ
จะได้คุยไหมหรือว่ายังไงไหมว่าแบบเดี๋ยวตอนนี้มันเราเป็นแบบนี้แล้วหรืออะไรอย่างงี้
ไม่ได้คุยทุกวันนี้ถ้าเจอนะถ้าสมมติถ้าดูอยู่ขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจหลอกแต่ว่าทุกคนมันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้
โอ้ย คนเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนแปลงคนได้เสมอถูกไหม
ใช่วันนี้อาจจะเป็นลุคพรุ่งนี้อาจจะเป็นแต่งหญิงก็เทยแปลงเพศเลยก็ได้
แม่กับฮิปโปนี่อยู่กันมากี่ชาติกี่ภพแล้วอะ
ตั้งแต่ปี49เราเข้ากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยคือแก๊งเพื่อนแก๊งแรกแก๊งรุ่นพี่แก๊งแรกที่แบบ
แต่ 4 ปีแรกให้นางกินผู้ชายนางไม่กินเลยนะย้อนเวลาไปนางน่าสงสารสุดนะ
ไม่มีผัวเลยไม่มีแฟนเลยตอนเรียนมหาลัยตั้งแต่เรียนมัธยมจนถึงมหาลัยไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่มีเลยในกับการเรามีคนเลี้ยงนะ
จริง
งงมาก
เรามีคนเลี้ยงจนจบปริญญานะ
ๆรู้ป่ะ เนี่ยเป็นคนแรกบอกเธอลองจิกนี้จิกนี้สอนตั้งจนเรามาอยู่ทีวีพูอ่ะนั่นเพิ่งได้กินผู้ชายคนแรกนะเขาก็เลยสอนให้ฉันว่าฮิปโปตอนนี้เธอหาเงินได้อ่ะใช้ให้คุ้มเราก็ไปร้านวันเว้นวันวันเราก็กินหมดตู้เลยเขายืน30คนฉันก็กินหมดตู้เลย30คน
แต่ฮิปโปไม่ใช่หลักสมการนี้ไง
ใช่3ข้อที่แม่บอกมา
ไม่ เสน่ห์ไปจะวักไม่ได้ทำกับข้าวอร่อยนะ
สมการ ทำอะไร
เราต้องอร่อย ถ้ารูปลักษณ์เรามันไม่อร่อยแล้วคนมันกินทีเดียวมันก็เบื่อ
ด่าฉันว่าไม่สวยค่ะ
ไม่ได้ว่าไม่สวยบอกว่ามีตังก็ไปทำนมมีตังก็ไปตังทำหน้าให้สวยๆ
แต่พอฉันขอเขาทำนมเขาบอกฉันว่าเดี๋ยวตายรอลดความอ้วนก่อน
ไม่นางตัวใหญ่แล้วนาง
นี่ไง
เดี๋ยวเวลาใส่ท่อออกซิเจนมันต้องระวังไง
เอางี้นะ ไม่ควรมีกูอยู่ตรงนี้อาตีกันไปก่อนเดี๋ยวไปทำเสื้อรออยู่ห้องนั้นนะ
ตามเสื้อเหรอ
ไปทำเสื้อรออยู่ห้องนั้น
อ๋อรายการเป็นอย่างนี้หรอ
เออ
จบยังอ่ะ
จบแล้ว
จบแล้ว
โอเคโอเคโอเค
สนุก นี่คือห้องของหนูที่หนูเนี่ยจะตัดเสื้อผ้าให้แขกที่มาเยี่ยมมาเยือน
จริงๆเธอไม่ต้องตัดก็ได้นะ เสื้อเธอฉันก็ใส่ได้
เสื้อก็สวยดีแล้วถูกไหม
ใส่เดียวกัน
แต่ว่าวันนี้ feel ไม่ตัดดีกว่า feel แต่งบางทีแบบเรามีเสื้ออยู่ที่บ้านใช่ไหมแม่มันก็จะเป็นอะไรแบบ เสื้อโบราณ
อันนี้ชุดฮิปโปอันนี้ชุดฉันใส่ได้
อย่างเงี้ยแม่ก็ใส่อย่างนี้ได้บางทีแบบรีบไปงานแล้วแบบอุ๊ยชุดนั้นฉันเคยใส่แล้วทำยังไงดีง่ายมากสุดๆมันเป็นผ้าแบบว่าผ้าคลุมตู้เย็นอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่คือนางที่เปล่งปลั่งเหมือนดอกกุหลาบที่บานอยู่บนเทือกเขาที่เนปาล
สวยเนาะ
สวยเนี่ยแค่นี้ก็คือแบบเปลี่ยนอะไรได้เลยติดหัวติดอะไรก็ว่าไป
อันนี้สวยอันนี้สวยดูดิถ้าเป็นกิฟเป็นอะไรดูดิ
ใช่เนี่ย นี่คือเสื้อที่แม่จะได้จ้ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยสวยเห็นปะ
นี่สวยเลย
ขอใส่ได้ปะ
ใส่แม่ไปใส่
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
แม่เห็นไหมความจึ้งอ่ะเนี่ย
ฉันชอบอ่ะ
เราก็มาเย็บมะนาวหน่อยฮิปโปจ้าอันนี้ของเธอจ้าอ่ะ
เธอแล้วฉันชอบชุดนี้
สวยแม่ไปเลย
ขอซื้อเลยละกัน
มันสวยแม่รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้หนูซื้อมา80 บาทตลาดมินบุรีคือพอแม่ใส่แล้วมันดูเหมือน 820,000ดิคริสตินดิออร์เห็นปะแล้วมันดูมีงาน craft ที่เอามาติดแล้วดอกไม้มาสื่อถึงความเบ่งบานของ
ฉันจะบอกเธอว่าอะไรรู้ป้าเวลาฉันฉี่อ่ะบางทีมันไม่มีทิชชู่แล้วฉันน่าชอบเอาผ้ากดลงไปให้มันแห้งกดลงไปให้มันแห้ง
<laughs> แล้วมันจะเป็นรอยถ้ามันไม่มีดอกอันเนี้ยมาปิดมันเป็นรอย
แล้วคราวนี้มันจะเป็นรอยน้ำ
โอ้ยแม่
แล้วเวลาคนชอบถามฉันว่ามันลอยน้ำอะไรฉันบอกว่าฉันล้างมือแล้วฉันมือมาปัดโดน
แต่ความจริงคือรอยเยี่ยว <laughs> รอดไม่มีอะไรรอดกว่านี้แล้วชุดเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยว
แม่นางสามดอก ว้าว กูงงมากสองคนนี้มาอยู่ในห้องกูได้ยังไงกูงงอยู่เหมือนกันบัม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 ไปบัมบัมเดาะแย่คุยกับผู้ชายแล้วทำยังไงนะต้องทำมือแบบว่าดึงดูดความสนใจนะว่าเอ้ยเต้งเธอเราขอมาคุยห้องเธอได้ไหมเอ้ยอย่างงี้ แปลกๆทุกอย่างที่ดูมาแปลกๆหมดเลยเอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะลูกน่ะดีใจมากนะที่แม่มาแล้วก็ฮิปโปมาด้วยมีความสุขสนุกสนานซะเหลือเกินคนจะติดตามช่องทางของแม่มีอะไรบ้างเพจของแม่คนติดตามมากกว่า500 ล้านคน
จริงๆไม่อยากให้ตามเยอะเพราะว่าบางทีตามเยอะมันเยอะเลอะหลายคนเกินไป
เพราะว่า
เยอะเกินไป
ถ้าใครอยากตามเนี่ยให้เป็นเรื่องของบุญวาสนา
เออ
จุดธูปไหว้พระแล้วอุทิศให้แอนนา
พูดตามนี้หนึ่งสองสาม
พูดตามนี้
ทุกภพทุกชาติ
ปุ๊บลงมือ ทุกภพทุกชาติ
ที่เคยทำบุญมา
ที่เคยทำบุญ
ที่เคยทำบุญมา
ขอยกให้แอนนาทั้งหมด
มา ขอยกให้แม่แอนนา
แล้วจะปรากฏต่อหน้าทันที
แปลกๆนะแปลกๆนะ ชอบบุญชอบบารมีถ้าคนด่ามาทำยังไง
ขอโทษนะอย่าด่าเลยขอร้องล่ะขี้เกียจพูดเหนื่อย
มันเหนื่อย
ขี้เกียจไปนั่งวอด้วยในเมนเข้าใจปะ
ส่งแต่เรื่องดีๆหากันเถอะนะ
อย่าด่ากูเลยอย่าด่ากูเลยขอร้องล่ะถ้าอยากด่าโอนตังมาก่อนไม่ได้ฟ้องนะร้อนตัง
อีดอก ด่าถูกไหม
ร้อนตัง อย่าลืมช่องคลอด Channel ใน Facebook คลอดปิงปองชา
ถ้า แย่ อย่าอย่างนี้จ้า
ไลค์แชร์ subscribe ไม่ทำจะถือว่า
ก็แล้วแต่
เธอแต่วันนี้ยังไม่ได้บทสรุปเลยนะคืออย่างน้อยเราได้เห็นความประสบการณ์ความสนุกสนานของแม่จากวันที่เป็นแบบนางน้อยหอยสังเป็นไอ้เก้งไอ้บ้าไอ้บอตอนเด็กๆอะเนาะมันผ่านเรื่องราวจนวันนี้ประสบผลความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจนเป็นไอดอลเป็นที่เขาเรียกว่า
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราก็เป็นไอดอลให้ใครหลายๆคนได้
ได้แม่ ก็ขอบคุณแม่มากนะคะกราบขอบคุณแม่มาก
ขอบคุณค่ะ ไหว้พระเถอะลูกนะ
จ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะสารพัดแม่ทำอย่างนี้สารพัดเพื่อนวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ